เล่นเหมือนคนท้องจริงเลยสงสัยดูน้ำเพชรบ่อย
อยู่กันมาได้ เจ็ดเดือน
จ้ะ
ทำไมมันเหมือน เจ็ดวัน เราผัวเมีย นัวเนียกัน ทุกคืนวัน หวานชื่น
โอ้ แม่สาว ลำแพง เหมือนอยู่ในแดน วิมาน มีผัวดี ทุกด้าน ชีวิตสำราญเริงรื่น
พี่มีรัก ทูลหัว มอบให้ทั้งตัวทั้งใจ ไม่คิดจะเหลือ เพื่อไว้ เอาไป ให้ใคร คนอื่น
น้องจะจดจำว่าจา
รักพ่อ
ที่พี่พูดมา วันนี้ จะเหมือนวัน พันปี รักยังไม่มี คมคืน
รักที่พี่มี มันคง มันจะยืนยง ยั่งยืน
ขอบใจนะจ๊ะพี่แก้ว
ลำแพนไม่ต้องห่วงนะ พี่จะขอรักและจะดูแลลำแพนกับลูก ให้เท่ากับชีวิตของพี่แก้วเลย
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพี่แก้ว
จ้ะ
เอ่อดูรางวัล